สวัสดีค่ะ tayanis เรืองโรจน์ภากุลค่ะ ใครบ้างคะที่รู้สึกรำคาญใจกับการที่มีคนมา tag ใน Facebook ของเราบ้างคะ ยกมือขึ้นค่ะ <laughs> หลายๆคนอาจจะยกมือตามดิฉันนะคะ วันนี้ดิฉันก็เลยถือโอกาสมาแบ่งปันวิธีการที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถลบ tag แล้วก็ป้องกันไม่ให้ username เหล่านั้นเนี่ยนะคะมา tag เราอีกนะคะ เห็น Facebook เราเป็นเสาไฟ เอาป้ายมา tag ได้อย่างไร ถูกต้องไหมคะ มาโฆษณาอยู่ได้นะคะ จะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ไม่ต้องไปพาดพิงถึงเขานะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือเขา tag มาเราต้องลบเขาไปนะคะสำหรับวิธีการง่ายๆสำหรับการลบ tag มันก็มีอยู่หลายวิธีนะคะในการที่จะลบนะคะ วิธีการง่ายๆที่หลายคนเคยทำนะคะ แล้วก็ดิฉันเองก็ทำด้วยนะคะ โดยการลบ tag แล้วก็เอาป้ายชื่อออกตรงนี้นะคะ เราคลิกตรงนี้ปุ๊บนะคะ ภาพของ tag นี้ก็จะหายไป ซึ่งวิธีการลบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีการเดียวกันกับการที่เราเนี่ยไปคลิกที่ภาพของเขานะคะ แบบนี้นะคะ คลิกแล้วเราก็หาป้ายชื่อของเรานะคะ ที่มีชื่อของเราไป tag อยู่ อันนี้คือเป็นวิธีการเดียวกันนะคะอ่ะอย่างในตัวอย่างนี้นะคะ ก็หาป้ายชื่อลบตรงนี้นะคะ ลบป้ายชื่อปั๊บตรงนี้นะคะ เราคลิกออกปุ๊บแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นวิธีการเดียวกันกับการลบด้านหน้ากับการลบที่ภาพตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าการลบแบบนี้เขาก็ยังคง tag เราได้อีกนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำวิธีการลบ tag แบบที่นะคะ สามารถที่จะป้องกัน username ที่ tag เราบ่อยๆเนี่ยนะคะ เราไปที่มุมขวาด้านบนตรงบัญชีผู้ใช้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปตรงตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาตรงปรับปรุงนะคะ ให้เหมาะสมโดยการคลิกที่ปรับแต่งการตั้งค่าตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาจะมีตรงคำว่ารูปภาพแล้วก็วิดีโอที่คุณ tag นะคะ คลิกแก้ไขแล้วก็ตั้งค่าเลยนะคะ แล้วอ่าอันนี้ก็คือสำหรับทุกคนแล้วก็แก้ให้เป็น สำหรับเพื่อนเท่านั้นนะคะ คลิกตกลงนะเพียงง่ายๆเท่านี้นะคะ คนที่จะ tag เราได้ก็คือเพื่อนของเราจริงๆที่เราอนุญาตให้เขา tag นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็กลับมานะคะลบชื่อคนที่เขาชอบ tag เรานะคะ โดยที่นะคะแอบแอบอ้างว่ามาเป็นเพื่อนเรานะคะ แล้วก็คลิกที่ภาพที่เขา tag มานะคะ แล้วก็จะเห็นชื่อเขาตรงมุมทางด้านซ้ายตรงนี้ แล้วก็ copy นะคะ copy ชื่อเขามาแล้วก็กลับไปนะคะ ตรงบัญชีผู้ใช้ แล้วก็แก้ไขรายชื่อเพื่อนตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ชื่อของเขาเข้าไปค้นนะคะ ก็จะเห็นชื่อเขาแล้วก็แค่ลบออก นะคะ แค่นี้นะคะเขาก็จะออกจากรายชื่อเพื่อนของเราแล้วนะคะะดูซ้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับไปตรงที่ข้อมูลส่วนตัวตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปคลิกตรงรูปภาพนะคะ หลังจากนั้น เราก็เลื่อนลงมายกตัวอย่างภาพนี้นะคะพาร์ทไทม์เนี่ยค่ะตัวเบลเลอร์เลยนะคะ เราก็เพียงแค่ไปตรงมุมทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็คลิกขวา Copy ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็นะคะะถ้าเผื่อเจอภาพเราก็ลบออกไปได้นะคะ ลบป้ายชื่อตรงนี้ออกไปได้นะคะะทีนี้เราก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงนะคะจำได้ไหมคะ บัญชีผู้ใช้ค่ะ มุมขวาบนสุดเลยนะคะ แล้วก็แก้ไขรายชื่อเพื่อนแบบนี้ติ๊กเลย แล้วก็วางชื่อของเขาเข้าไปนะคะ แค่นี้แล้วก็ลบออก เพียงเท่านี้นะคะ username ที่ชอบ tag เราเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ tag เราโดยใช้ชื่อนี้ได้อีกต่อไป แต่เผื่อเขาใช้ชื่ออื่นนะคะ เราก็ใช้วิธีการเดิมแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีอีกจำนวนมากเลยนะคะ ที่ tag เรามา ถ้าหากว่าเราทำการลบทั้งวันเนี่ยอาจจะไม่หมด เราต้องค่อยๆทยอยลบนะคะดังนั้นวิธีการที่ฉันได้มาแบ่งปันนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ และถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจ เทคนิคในการที่จะทำธุรกิจผ่านระบบออนไลน์นะคะ โดยที่มีอินเทอร์เน็ตทำงานแทนเรา เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่จะลงทะเบียนเข้าไปทดลองทำธุรกิจกับดิฉันได้ตามเว็บไซต์ตรงนี้ ซึ่งสำหรับในเว็บไซต์ของดิฉันนะคะ ก็จะมีการแบ่งปันถึงโอกาสในการทำธุรกิจ และก็แนะนำถึงเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะทำธุรกิจอยู่ที่บ้านโดยที่ไม่กระทบงานประจำของคุณเลยนะคะ หากว่าคุณสนใจก็สามารถเข้าไปทดลองรันธุรกิจได้แบบฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งเรามีการ training ให้ฟรีด้วยนะคะ เพียงแค่คุณคลิกมุมขวาด้านบนสุดของเว็บไซต์ของดิฉันนะคะ แล้วก็ล็อกอินโดยผ่านทาง Facebook นะคะ เพียงง่ายๆเท่านี้ก็สามารถที่จะไปทดลองทำธุรกิจเทรดไดได้ฟรีแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ